สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พามารับชมครับ ปู่อยู่กูแก้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับผมครับจังเข้าไปรับชมรับฟังนำกันนะครับงวดที่ผ่านมาครับ ชุดสามตัวปูให้เจ็ดศูนย์สามนะครับ มาเจ็ดสามครับท่านผู้ชมครับ เอาครับ เข้าไปรับชมรับฟัง ต่องวดนำกันนะครับเนาะว่าปูจะเน้นให้ชุดใดครับผมครับเข้าไปกราบนมัสการปูนำกันครับ ครับ ครับเข้ามารับชมรับฟังนำกันครับท่านผู้ชมครับ หอละครั้งนะครับเนาะครับ ครับผม <laughs> นี่ครับ หอระฆังปูนะครับเนาะก็ก่อสร้างยังท่านได้แล้วเสร็จเด้อครับท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะ ครับ ก่อสร้างไปเรื่อยๆครับปูวาเนาะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ยังท่านได้แล้วเสร็จเด้อครับ เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะเจ็ดศูนย์สามครับท่านผู้ชมครับ โอ้มาเจ็ดสามนี่ครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับผม ครับเอาจังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน <laughs> กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ
ครับ
อย่าเลื่อนพรเป็นจังได
ค่ะ
โศกมานบ่
โอ้ <laughs>
ค่ะ
เอ้ยเลขก็บ่ได้ดึงเอาให้ก็สิถึกอยู่ที่ผู้ผู้เขาเจ้าเคยซื้อมา
เนาะ
บ่ได้ดึงแต่เจ็ดสามมันเนาะ
ครับแมนปู
ค่ะ
อืม
เลขปูแค่สามตัวเจ็ดศูนย์สามนะปู
แม่นเลย
ปูดึงออกมามี
แถวเดียวหั่น
ศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์
แม่น
ครับ
เจ้าผู้เคยซื้อนำเขาเจ้าก็หมุนเอาหก
หมุนเอา
ค่ะ
จังหวะอังก็ได้บ่คือคนดู
บอปู
อืมแต่บ้านเฮาบ่ค่อยได้
อืม ครับ
ซื้อแต่น้ำเฮาดึงออกให้
โอ้แมนอยู่ปู เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าก็เอาแต่ตัวที่ปูคู่ที่ปูดึงให้ครับผม
ก็บุญไปบุญมันเนาะของมันนี่ก็ได้
อ่ะครับปู อืม
เออ
ครับ
เอา
วันนี้เป็นจังไดเจ้าค่ะได้แล้วบ่ค่ะ
เอาไม่แล้วเนาะเบิ่ง
ค่ะ
ว่าเป็นแนวทางอีก
ครับ
ได้หั่นเด้
ได้ต้องงวดแล้วบ่ปู
แม่นเด้อ
ครับผม อ๋อครับท่านผู้ชมปูว่า ได้ต่องวดแล้ว เนาะครับผม อืม
นี่อันนี้มันก็เป็นครูตด
ครับ
ครูจริงมัน
อืม
ค่ะ
เป็นครูตดปูดึงออกให้เบิดบาดนี้นั่นแล้ว
อ่า ครูจริงขึ้นนี่เล่นมาปูแปดเก้าสี่
แม่น่ะครูจริง นี่
โอ
อันนี้เป็นครูตดเป็นล่างเป็นบนได้นะ
้ ครับท่านผู้ชมอืม
ค่ะ
คู่พิเศษตรงๆแปดเก้าสี่เนาะค่ะ
แม่นกาว่านั่นละมาตรงกันได้เลขบนเว้าง่ายไป
ครับปู
อืม
อืม
มักเก้าสี่
ค่ะ
ปูมาส่วนตัววะ
ครับ
ก็ย้ายให้เบิดแล้วล่ะ ตัวใดก็คือกันตัวกันแปดเก้าหัน
ครับ วิ่งบนล่างเนาะปู
แม่น
วิ่งหนึ่งกับสี่
แม่น
ครับเน้นที่สี่ครับท่านผู้ชมครับ สามตัว แปดสี่หนึ่ง นะครับเนาะสี่หนึ่งตัวเน้น แปดสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่เก้าสี่ เน้นที่สี่หนึ่งกับเก้าสี่ปปู
แม่น
ครับผม
มันเน้นสี่เลยดึงเก้าใส่น้ำมันนะ
ครับ แต่ว่าชุดพิเศษตรงๆนี่คือแปดเก้าสี่ปปู
แม่นแม่น
โอ
มาสามตัวตรงๆเลย
้ ครับท่านผู้ชมอืม ชุดตรงๆนะครับปูว่า อืม
ชุดแปดสี่หนึ่งเป็นชุดโต๊ดป่ะคะปู
เออเป็นตดนี่ปูดึงออกให้เบิดแล้วดิ
ครับ
มันเป็นสุดตด
อ่า
มา ตรงก็ได้นะแต่ว่ามันน่าเฮาก็แบบคือกันกับ
มาตรงก็ได้ติปู
เจ็ดศูนย์สามหั่นละ
ครับ
ค่ะ
แบบเดียวกันหั่นละ
อืม
มาซื้อตรงกับตดไว้คือเขานะ
อืม
ก็แยกออกหมดแล้วมันอยู่ในเครือข่ายเดียวกันเรียกมันสิเข้าทั้งล่างทั้งบนนะนะ
ครับปู
มันสิพันกันคำพันกันเขาเมื่อกี้คำมันพันกันกัน เจ็ดสามไปไปศูนย์สามมือศูนย์เจ็ดขึ้นถึงกันมันก็
ครับ
ว้ายลองมือเสร็จแล้วเนาะ
อืม
ตีนแบเป็นแสงเจ้ามือ
<laughs>
ว่าโอ้ยคล้องเอาได้หันปูกันเลย
ปูได้ตัดบ่เจ็ดสามปูตัดบ่
เราตัดแล้ว
โอ้ ตัดอยู่ที่ครับปู
อืมตัด
โอ้
ตัด
ครับเนาะครับจังไหนมาเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ ครับ
เออเงี้ย
ครับ
เป็นอย่างนั้นล่ะเบิ่งเป็นแนวทางเอาก็ดวงไปดวงมันดอกอันนี้ก็ได้โยมเอ้ย
ครับปู อืม อืม
มือเอาเลขมันเลือกเขาติดสามเทือนเลยติ
ครับปูอืม
เลข ตั้งแต่แปดศูนย์ตัวเลย
ค่ะ
นะครับ
ห้าสองก็นี่มันเขาติดติดกันน่ะ
เอฟ ซี ก็ว่า
มันบ่เข้าตั้งแต่ สี่หนึ่งหนึ่งอะเด้
ครับ
ตัวนั้นมันบ่เข้า
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ว่าปูบ่ได้ดึงออกมาให้เจ็ดสามก็บ่ได้ตัดอะแล้วนั่น
สี่เจ็ดก็เข้าเลยเนาะ
ครับ
เข้าเลยสี่เจ็ดฮะ
อืม
ค่ะ
เข้าแล้วเฮาปูให้ เจ็ดสี่หกสี่เนาะมันออกตัวกลับแม่น
ครับ งานปู อืม
ไม่ได้ดึงกันแหละก็
อ่า
แบบที่เก้าสี่ศูนย์นั้นหกเก้าสี่ศูนย์นั้นก็ไม่ได้ดึงกัน
ครับ
ก็ดึงออกสองคู่หนึ่งเก้าสี่ก็แขนท้ายมาหักตรงตัวนั้นหันเนาะ
ครับ อืม
พวกเขาเจ้าจะถือหลายมันตรงได้ หกเก้าสี่วังนะหันไม่ได้ดึงเก้าสี่ออกได้มันออกเก้าสี่ศูนย์
ครับปู อืม
ค่ะ
อันนี้มันบ่ตรงกันแม่นคนพระเจ้าก็
อ่าเดี๋ยวเบาเบาเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอฟ
อืมเขียนไหมอ่ะ
ซี พอใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นว่าเรื่องเทียนตัวน้อยเพิ่นเห็นบ่ชัดปูอ่าเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับ
แม่น แม่นแม่น เป็นของผม
อ่า นี่นะครับปูวิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่น้องปูเนาะ
แม่น
ครับเน้นที่สี่บ่ปู
เน้นสี่แล้ว
เน้นที่สี่ ครับท่านผู้ชม แปดสี่หนึ่งเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ แปดสี่หนึ่ง ไอตัวตรงๆนี้เน้นแปดเก้าสี่บ่ปู
แม่น
ครับผม
ตัวตรง
ตัวตรงๆเน้นที่แปดเก้าสี่ นะครับผม
ว่าผมกลับกันเด้อ
ครับ อันนี้จับออกมาให้เมดเล่นบ่ปู
จับมาให้เลยเด้นี่เบิ่ง
สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่เก้าสี่
เออ แม่น แม่น
เน้นที่สี่หนึ่งนะครับเด่นรองคือเก้าสี่
อืม คูณเอา
ครับท่านผู้ชม
ทำจะกลับก็กลับเอาผู้ใดก็บ่แน่ใจเขาเขาว่าบ่แน่ใจก็บ่กลับแต่
ครับปู
ผู้ก็จกให้แบบที่ว่าบ่ได้กลับแล้วล่ะ
ครับ
ก็มั่นใจหั่นนะถ้าเฮาบ่มั่นใจเฮาก็กลับเอาดำคู่ดำใดก็ได้หั่นนะ
ค่ะปู
ครับ ครับตัวนี้ก็
เออมันก็อยู่
เด่นที่กันนะครับ
อยู่อันเดียวกันนั่นล่ะเลข
อืมเนาะปูเนาะ
อืม
ครับแต่แม่พิเศษตรงๆ
อืม
ครับ
อันนั้นมัน ว่ามักส่วนตัว พิเศษเลยนะ
พิเศษนี่บ่ปู
ออกออกแปดเก้าสี่ตรงๆเลยนะ
อืม ครับ
เอามันออกสองตัวเขาก็จับใส่อยู่นี่แหละดิทำไม
ค่ะปู
เพราะมันมีสองตัวก็ได้นี่มันมีบนล่างบนให้คูณหมดเลย
ครับ ครับปู
ตัวกันกับแปดเก้า
อืม ครับ
เลยบ่รอดว่าสินี่
ค่ะ มั่นใจได้แล้วค่ะปู
มั่นใจละขี้ไล่ก็ขาหนึ่งละว่าง่ายไป
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
บ่บนก็ล่างละ
บ่บนกันล่างแล้วมาปู
เออข้างหนึ่งให้ได้เลย
อืม
จะว่าอย่างไรก็อย่าเฮาก็เสือของเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็บ่เคยหลุดคือกันของเขาเจ้าว่า บ่มีสองมี หาว่าบ่ได้กิน
เลขเด่นเนี่ยกับปูสามตัวบ่ปู
ฮะ เออ อันนี้เลขแนมก็ได้
อ๋อ เออ
อืม
หนึ่งสามหกนี่บ่ปู
อืมแม่นเลย หนึ่งสามหก
อ๋อ เลขเด่น
กี้นี่ก็มาแปดมามาหลักร้อยดิ
มาแปดมันอยู่ปู
อืม ส่วนนั้นมาหลักสิบหลักหน่วย
ครับ
มันก็ไปสั่นแหละ
ปูว่าจุดธูปบ่ค่ะเดือนนี้
บ่บ่จุด
อ๋อค่ะปูว่าจุดธูป
ครับบ่จุด เพราะเลข
นี่ครับปูว่าเลขมาสองตัวสามตัวมาสองตัวหนึ่งสามหกเอาปูถามมันมานี่นี่มันกับว่าตรงกับตัวนี้ดิปู
บ่ตัวมันก็มาหนึ่งเขาก็ถือขาหนึ่ง
อ๋ออาจจะมาหนึ่งปูว่าเน้นที่หนึ่ง
อ่า มันต้องมาตัวหนึ่งหรือสองตัวอยู่หัน
ครับ
เออ
อาจจะมา
มามันเป็นบางเทื่อคือไปหลักร้อยอันนี้มันก็มีอันนั้นนี่
ครับงวดที่แล้วแปดไปหลักร้อยนะปู
แปดไปหลักร้อย
ครับ
ชุดที่สองมันก็มาหลักหน่วยหลักสิบแล้วที่ก็เปิดเบิ่งของสถิติก็
ครับปู
มันต้องมาให้ได้อยู่หัน
อืม
เขาก็เล่งใส่ศูนย์ได้เหมือนกี้มันแปดหุ่นมากศูนย์บ่มาอันนี้ก็เล่งใส่หนึ่งหนึ่งบ่มากอะ
ครับผม
หนึ่งบ่มากมันก็ มาตัวสี่พุ่นเด้อมันบ่มีดอกว่าสิบ่ถึกอะ
ครับ
มันต้องมามา คือมาสามมาหกจังซั่นมันก็ต้องตัวหนึ่งของเฮาก็ต้องมีคือเขาแหละ
ครับปู อืม เอาในชุดนี้นะปูเนาะ นี่ครับ เพราะว่า
มาสามมาหกของเฮาก็ต้องเป็นแปดสี่
ครับ
ไปซะแหละเก้าสี่ไปซะแล้วมันอยู่อยู่นี่มันบ่มีอยู่นี่เด้อ
งวดที่แล้วเจ็ดศูนย์สามนะปูเนาะโอ้มาเจ็ดกับสามปูบริดึงออกให้ครับเจ็ดสามตรงๆเนาะครับท่านผู้ชม
อืม แม่ แม่
อืม งวดนี้กับแปดสี่หนึ่ง ครับนี่ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับวิ่งบนล่างวิ่งหนึ่งกับสี่ครับปูวาเน้นที่สี่ครับ
คู่นี้ให้ตดนะคู่นี้ให้เต็ง
อ่า คู่นี้โต๊ดคู่นี้เน้นตรงๆนะปูเนาะแปดเก้าสี่นี่
แม่นแม่นแม่น
เน้นตรงๆครับท่านผู้ชม
คือเป็นทางการเลยตัวนี้
ครับจับคู่แปดหนึ่งสี่หนึ่งครับ
แม่น
แปดสี่ เก้าสี่ครับท่านผู้ชมเน้นที่สี่หนึ่งเด่นรองเก้าสี่
ที่ออก สี่เก้าแปดก็ได้สี่แปดเก้าก็ได้นะตัวนั้นมันมัน้เลขมันทุ่มแล้ว
อ่า โอ ครับปู
อืม
อืม
เลขมันทุ่มแล้วถ้ามันมาทางนี้เขาก็ตดไปคือเขาแหละ
ครับ
แปดสี่หนึ่งหรือว่าสี่แปดหนึ่งก็ได้มัน หนึ่งแปดสี่ของเก่านะเรามันทุ่มเบิดแล้ววะอยู่หันกอดเบิดละกอดไว้เบิดละ
ครับปู อืม อืม
เลขของข่อยบ่คือเลขผู้อื่น
ครับ
อืมเป็นรักแล้วกอดกันเบิดเลยนะ
ค่ะ
ทำออกทำเลขพันกันนี่สืบสองเด้งอยู่ตลอดล่ะว่าไงเด้
ครับ
นี่น่ะศูนย์แปดศูนย์ห้าขึ้นมาก็ได้
อาจมาบนล่าง
ห้าห้าห้าสองห้ามันสิไปใส่คือเมื่อกี้
อาจมา ครับ
เจ็ดสามครับมันเขาบุมาตัวเดียวมันเขาบุศูนย์เจ็ดศูนย์สามด้วยฮะเมื่อกี้นี่ฮะ
ครับ อาจจะมาบนล่างเล่นมาปู
เว้ยนั่นแหละ
อืม โอ
บ่ศูนย์สามก็เจ็ดศูนย์แมนบ่ก็ไป
้ อืมนะปู
สามศูนย์
ครับท่านผู้ชมถ้าเจ็ดสามนี่เนาะปูเอ้ยถ้าดึงเจ็ดสามออกมานี่โอ้เอฟซีก็ว่ากับ
เอ้ย
เออ ปูบ่ได้ดึงออกมาให้ครับเจ็ดศูนย์สามหางเดียวเท่านั้น
เขาก็โทษเขาบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน
เอาปู
เขาบ่ดึงมันก็ต้องดึงอยู่แล้วเขาหนนะแม่นบ่
ครับ อืม
อืม มัน
<laughs>
มันดึงก็ปูก็พอ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับนะครับปู่กูแก้วปู่อยู่กูแก้ว
บ่อยากให้มัน นายมันหลายตัวพอดีนะเมื่อกี้นี่มือว่าว่าตัวนั้นบ่มั่นใจตัวศูนย์สามนี่ศูนย์สามศูนย์สามนี่นะปู
ครับ อืม ชุดพิเศษตรงๆแปดเก้าสี่กันแปดเก้านะปูเนาะ
แม่น
ครับอันนี้ปูว่า
สองตัว
เลขมาสองตัวครับสามตัวมาสองตัวครับแต่ว่าปูเน้นให้ที่หนึ่งนะครับเนาะก็จะไปตรงกับสี่หนึ่งท่านผู้ชมนี่ครับแคปหน้าจอครับเนาะ
สี่หนึ่งแปดหนึ่งล่ะอืมแปดหนึ่งลงมันเด้อแปดหนึ่งก็ดังเด้อส่วนนี้
สี่หนึ่งแปดหนึ่งนะปูเนาะ ครับ เพื่อถามาน้ำกันนี่บ่มาในชุดนี้ที่ปู
อืม
ถามาหนึ่งหก
อืม
ครับสามหก เอาครับกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมครับ
ผมมาหกมันก็ทั้งเฮาก็ได้ขาหนึ่งนะมันบ่ไปกันเบิดอ่ะ
ครับปู ครับผม เอาพอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับขอบคุณเอฟซี
บาทนี้ บาทนี้หกไปกับตัวใดก็ข้างหนึ่ง
แฟนคลับทั้งช่องสุขุสุคนเด้อครับผม
บาทนี้แม่นบ่
แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ไปบน